ครับผมพี่น้องครับ สวัสดีครับทุกๆ ท่าน กำลังอยู่กับบ่าวมีช่องอีสานบ้านข่อยเองพี่น้องผม ครับ สวัสดีครับพี่น้องผม กับบ่าวมีสิพาตะลุยตลาดแตกตามคำขอของพี่ของน้องเนาะพี่น้องเนาะ โดนๆ มาพ้อกันเทื่อนึง บ่าวมีก็ลืมคุณพ่อ พ้อกันทุกวันเสาร์เนาะพี่น้องเนาะ พ้อกันทุกวันเสาร์เป็นคลองถมประจำหมู่บ้าน แต่ว่าความใหญ่ความดังของตลาดนี่ระดับอำเภอพี่น้องผม ระดับอำเภอเฮาเว้ากันได้จังซั่นเนาะพี่น้องเนาะ กล้าว่าเพราะว่าของหลายคนหลายอีหลี หลายเท่าใดนั่น แบบใดนั่น เดี๋ยวเฮาตามไปเบิ่งกันพี่น้องผม ไป ค่ำมาแลงมาเนาะพี่น้องเนาะ ทุกวันเสาร์พี่น้องเอ้ย ครับ ไส้หมูพี่น้อง
เอาหูบ่ครับ หู
หูกับมัน
ลิ้นบ่มันนี่ครับ แม่น ลิ้นที่ออกคล้ายๆ เนื้อเลยครับ เป็นเนื้อ แต่ว่ามันสิมีลูกอ่อนลูกอ่อน
ลิ้นที่ละเท่าใดนี่
ลิ้นมันบ่ครับผม เอามาครับเนาะ ครับ นี่เจ็ด
ย่างอยู่พุ้นล่ะพี่น้องผม ขายดิบขายดีเนาะครับ ร้านนี้เนาะ
ไปที่ก็เพิ่นก็ไปอันจะไป
30 บาท ร้านได้ไหมครับ
ไปเรื่อยๆ พี่น้อง คันว่าจังซั่น โอ้ ของสวยๆ งามๆ ก็หลายเนาะพี่น้องเนาะ พระครูมานอน อ่ะ เป็นตาย้านพี่น้องผม หนวดบักใหญ่เนาะพี่น้องเนาะ หนวดบักใหญ่ สุดยอดไปเลย หอยนางรม หอยนางรมไส้ตันพี่น้อง ไส้ตัน ครับพี่น้องผมเป็นตลาดที่ยิ่งใหญ่บ่แพ้ตลาดจังหวัดหรืออำเภอเลยพี่น้อง รางวัลที่หนึ่งก็มีบ่าวมีบ่แม่นสีไดครับว่ารางวัลที่หนึ่งก็มีเด้อพี่น้องเด้อ เอาเบิ่งเอา ครับผม โอ้ลาบงัวก็มีเดี๋ยวไปเบิ่งลาบงัวก่อนเป็นจังใด ลาบวัวว่าซั่นพี่น้อง ต้มแซ่บเนาะพี่น้องเนาะ ห่วยเพลง ไอ้นี่มันสิอยู่พุ่นพี่น้องผม สิอยู่ฟังพุ่นเนาะพี่น้องเนาะ ปลาเผาพี่น้องผมโตบักใหญ่ตัวเท่าไหร่บุนี่แม่ค่ะ
130ค่ะถูกๆ
ครับผมแต่เป็นคักว่าซั่น
ชาแนล
อีสานบ้านข่อยเองนะครับเด้อเข้าไปเบิ่งเด้อ
ชาแนล
บ่ครับอีสานบ้านข่อยเองมันก็สิเด้งขึ้นเอาโลดดอกครับ ก็คือถามว่าบรรยากาศมันดีบ่มันดีพี่น้องผม เป็นบรรยากาศที่ดีสวยงามแล้วก็ เฮากล้าเว้าได้ว่าตลาดของเฮาย่อมเย่าไอ้บ่แม่นย่อมเย่าแม่ยิ่งใหญ่บ่แพ้ผู้ใดพี่น้อง บ่แพ้ผู้ใดสามารถสู้ได้ทุก อำเภอทุกหมู่บ้านกันเลยทีเดียวเชียวล่ะพี่น้องผม ครับผม ทุกคนเบิ่งได้เนาะครับเนาะทุกคนเบิ่งได้ บ่ครับ ดนแล้วเด้ 2-3 ปีล่ะ แม่นครับผมเขาอยู่พุ่นแจ้อยู่พุ่นอาสิตายอยู่พุ่นอีกก็ได้ครับ แม่นแล้วครับโอ้เห็ดอีหยังมาเกิดยามนี่พี่น้อง โอ้
แตกแตก
หากินยากกล้าบอกเลยเนาะครับเนาะ หากินยาก จักสิไปทางใดก่อนพี่น้องผมมันหลดหลายเรื่องยังอยากยังกินก็ได้ เอาจังสี่ บ่หวาดบ่ไหวอีหลีทีเดียวเชียวล่ะพี่น้องผม เอาตามใจ FC เนาะครับนะที่ขอมาบ้ามีกับพามาเรื่อยๆแล้วพี่น้องเอ้ย
มาคำพูด
มาคำโพดบ่
แม่นของเขาเจ้าขาย
โอ้ยของเขาเจ้าขายเบิดแน่แล้วพะนะพี่น้องแต่เสียดาย
เขาบังข้าวหลามสองบัง
นั่น บังข้าวหลามสองบังว่าสั่นพี่น้อง ย่ามนี่ต้องเป็นบังข้าวหลามเนาะครับเนาะ
สาวละ
เอา นี่กบเพิ่นว่าบ้ามีมาคำโพดกบ เป็นกบหน้าล่ะพี่น้องนี่
อุ้ย
เป็นกบหน้าเนาะครับเนาะ
ยังเอาไปให้เล่าเฮียน
บักย่ำบักกวากสูงกับบักกวากดิบหิม
กว่าซุก
กวากสูงว่าซั่นเอาไปตำเนาะบาดบักนาวก็มี
บักนาวก็มี
บักทั่วก็มี
แม่น
คันมันมี3อย่างนี่มันก็ตำเสียบโลดพี่น้องนั่นเห็นบ่
แม่นแหละ
อันนี้กินกับหยังบุนี่คุณแม่ มันกินได้อยู่บ่เย็น
บักสมอ
เขาเอิ้นอีหยัง
บักสมอ
เขาเอิ้นบักสมหม้อ แม่ค้าว่าเอิ้นบักสมหม้อว่าซั่นพี่น้องเอามีฮอดบักม่วง
บักสีดาอยู่นี่
ตายบังข้าวหลาม บักสีดาบ่เย็นโอ้ยบ้ามีว่าเป็นบักม่วง ว่าเป็นบักม่วง โอ้ยมาเสียเวลาอยู่กับน้องหิมเนาะพี่น้องเนาะว่าเป็นบักสีดา ไอ้ว่าเป็นบักม่วงเป็นบักสีดาซ้ำ พี่น้อง เป็นจังใดพี่น้องผม เฮาเบิ่งตัวเป็นแล้วเฮาก็มาเบิ่งตัวทอดเนาะพี่น้องเนาะจานละ20 บาทเนาะครับพ่อค้าเนาะ
ครับจานละ20ครับ
จานละ20ครับผม กับแก้มก็ดีกินเรียนก็แซ่บกินกับข้าวยังได้เลยเด้อ เอาจีร่อนพี่น้อง พาไปเบิ่งจีร่อน ครับ ถามแม่ค้าผ้ายากว่าบักบกบ่ได้ถามว่าอีหยังดอก
ผ้ายากค่ะ
ผ้ายากครับ ครับ หากินยากนี่บักอันนี้นี่หากินยาก อันนี้นี่แห้งหากินยากครับนี่พี่น้องว่าอีหยังนี่
ยี่โกม
ฮะ
โกมยี่โกม
จีร่อนบ่เขาเอิ้นอยู่นี่ จีบ่มบ่
ยี่โกม ยี่รอ นี่เนาะล่ะที่ร้อยนะ
ถุงเท่าไหร่บัว
20 บาท
โอ้ยกะคาบหนึ่งพอดีปานได้ฟรีเอาเว้าตรงๆ ปานได้ฟรีเนาะพี่น้อง บ่ได้เฮ็ดไก่มาขายบ่ครับมื้อนี้ บ่ได้เฮ็ดไก่มาขาย มีแต่เจ้านี่ ไก่ตัวละ150เงินก็บ่มี
ห้องก็บ่เบิดแนวบูซ่าล่ะ
เงินบ่มีสิซื้อเพิ่นปลาจานละ20 บาทคันเดาบ่ผิดแม่นบ่ครับ
แม่น
นั่น
5 บาทจ้า
เอาเลยเด้อครับเด้อ อยากเบิ่งผักกะแยงมีดอกซั่นดอก ผักกะแยงมีดอกพี่น้อง
มันก็แย่งหน้าของแท้
ของแท้นะครับเด้อ อันนี้นี่มันไก่ป่าอยู่ดอกคือนี่บ่มีเจ้าของดอกหากินไปทั่วเลย ใบละ50หวดหนึ่งเขาพี่น้อง หวดหนึ่งเขา ปลาเข็งพี่น้อง ปิ้งเนาะ เขาหอดหู ปลาคอเฮาพี่น้องผม ปลาคอก็มี เอียบแล้วบ่เอียบก็มีพี่น้อง ส่วนทางพุ่นก็ไปรับงัวขัวไก่คือเก่าเหมือนเดิมแหละพี่น้องผมเฮาบ่ว่ากันเนาะพี่น้องเนาะครับผมทายเข้าไปครับพี่น้อง ทายมันเข้าไปว่าสั่นเพิ่นว่า มื้อนี้บ้ามีสิได้หยังไปกินเนาะนี่เนาะเบิ่งก่อน
ไปโรงเรียน
ใส่อ้อนแบบมื้อนั้นไปใส่เนาะ
เด็กน้อยซุมื้อนี้บ่จัก
ใส่อ้อนแบบมื้อนั้นมีอยู่เด้ บักลิ้นฟ้ามันใส่ ใส่แล้วก็มื้อนั้นสิเป็นแนวนี้เนาะอ้ายเนาะแม่นว่าคันเราบ่ผิดมันสิค่อยๆนี่แม่นว่า
อ่อนดีอ่อนแท้เลยของแท้ นี่
โอ้ เข้าใจพี่น้องเข้าใจแล้วมองนี่มันสิเป็นใส่อ่อนแท้ว่าซั่น มื้อนี้เพิ่นให้ถ่ายเจอใกล้ๆได้ว่าซั่นพี่น้องให้ถ่ายใกล้ๆได้เด้อพี่น้องเด้อ ลาบงัวก็ความสิขาดแล้ว ขายดีเนาะครับมื้อนี้เนาะสิเบิดหม้อแล้ว ยอมรับว่าร้านลาบร้านนี้ขายดีมากๆพี่น้อง ว่าบ้ามีสิว่ามันเป็นตลาดที่ใหญ่นี่ที่เฮาต้องคำนวณเบิ่งจากผู้คนที่ย่างไปมาเนาะพี่น้องเนาะเบิ่งเอาโลดการจราจรติดขัดพี่น้องผม
นี่อันนั้นหอยแครงก็ต้องมีปลานิลไปย่างน้ำ
ปลานิลกับกบนาเด้อค่ะ อันสุกก็มีอยู่แม่แต่ว่าม่วนนี่บ่ทันสุกค่ะ อันสุกก็อยู่ ไม้50 บาทจ้าสองไม้90
กบสนะพี่น้องกบ ตัวบักใหญ่เพิ่นอยากให้เว้า เพิ่นอยากให้เว้าพี่น้อง เอาไปกินกับตำบักทั่วพุ่นน่ะเดียนกันเยืองย่างเยืองย่างอยู่
ว่าจังได๋ก็ว่าโลดแหล้ว เอา
เขาเอิ้นว่าเท่ากินได้เนาะครับเนาะ
เอากินได้
เอาไปเฮ็ดจังไดกินบ่คุณแม่
ฮะ
เอาไปเฮ็ดจังไดกินบ่
เอาไปลาบ
เอาไปลาบว่าซั่นคุณแม่ว่า
คือลาบงัวนี่ล่ะ
คือลาบงัวเลยใส่เครื่องปรุงแบบนั้นเลย ใส่เครื่องปรุงแบบนั้นเลยเนาะพี่น้องเนาะเป็นเท่าขออนุญาตจับจังน้อยพี่น้อง
กวางตุ้งยอดใหญ่
มันเป็นจังไดโอ้
นั่นเนี่ยกวางตุ้งยอดน้อยอันนี้ยอดใหญ่ อันนี้ยอดใหญ่ ผักกาดบ่เห็นบ่
ขออนุญาตเด้อครับเด้อ ขออนุญาตคุณแม่ค้าซะก่อนเนาะครับเนาะเฮาจังสิทายกันไปได้คันสั่นก็ไปบ่ได้มาบ่เป็นละ เมืองพี่น้องผมของสวยๆงามๆต่อออดแต่แอะโอ้ยเนาะ
ผักสะแงมันคือผักหอมมัน คือผักชีจีนใส่แกงหน่อไม้ เออ คอยบ่มานี่คอยก็ได้ยินแม่ใหญ่นี่ล่ะเว้า
กล้วยประหลาดพี่น้อง เขาเอิ้นกล้วยส้มกันเนาะพี่น้องเนาะ เขาเอิ้นกล้วยส้มกัน เจ๊จ้อยบ่ได้นี่มาบ่มื้อนี้ ไข่เป็ดผสมไข่ไก่ก็มีหั่นนี่ ห้วย มันก็มี มันบ่พอถุงว่าซั่นพี่น้อง เจ้าเดียวนะพี่น้องเนาะ สามารถผสมผสานให้เฮาได้
ขายของเลยค่ะ
คนหลายพี่น้อง มื้อนี้คนหลาย คุณแม่เพิ่นได้หนูมาพร้อม แต่ว่าเบิดแล้ว เสียดายคักพี่น้อง ผู้อยากเบิ่งหนูเนาะครับเนาะ หนูก็มีมา ก็บ่เสียเลยทีเดียว อันนี้เขาเอิ้นบักอีหยังบุนี่พี่น้อง บักส้มลมก็บ่แม่น เขาเอิ้นลูกหม่อนเนาะครับเนาะ ลูกหม่อน จานละเท่าไหร่บุ
จานละ 10 บาทจ้า
จานละ 10 บาทพี่น้องผม ลูกหม่อน
จานละ 10 บาท
ส่วนนี้ก็เป็นปลาทูยักษ์พี่น้องผม เป็นปลาทูยักษ์ โอ้ย ขายดิบขายดี ขายเกินความสิเบิดแผงแล้ว ย่างตำตะคนพี่น้องอยู่นี่ หลายๆ ก็ได้
ไปบ่ได้ดอก
เอาเป็นร้านค้าเสื้อผ้าโซนสุดท้ายเนาะพี่น้องเนาะ ก่อนเฮาสิอำลาพาจากพี่น้องไปพี่น้องผม ด้านหน้าไปหาควายพะนะ แฟนคลับเฮา แฟนคลับเฮา เป็นจังไดพี่น้อง ตลาดยิ่งใหญ่เด้อพี่น้องเด้อ ยิ่งใหญ่บอกได้คำเดียวพี่น้องผม บอกได้คำเดียว ขอบคุณครับ สวัสดีครับ พ้อกันคลิปหน้าพี่น้องผม